นัสจุฑารัตน์แฉเดือดอดีตสามีโชครถแห่ตามง้อทุกวัน ลั่นเลิกยุ่งสักที เรียกว่าจบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะสำหรับอดีตคู่สามีภรรยา นัสจุฑารัตน์กับโชครถแห่ ที่ก่อนหน้านี้ออกมาแฉว่าถูกโชคนอกใจไปเข้าโรงแรมกับผู้หญิงอื่นอีกแล้ว จนในที่สุดรักของทั้งคู่ก็ถึงทางตัน โชคและนัทต่างพากันไปเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อย และทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกเท่านั้น ล่าสุดเดือดอีกแล้ว โดยทางนัทได้ออกมาแฉโพสต์แชทที่อดีตสามีตามง้อพร้อมแคปชั่นว่า สัมภาษณ์สื่อทุกสำนักบอกจะไม่ยุ่งแน่นอนเลิกขาด เหลือแค่ทำหน้าที่พ่อ ทั้งความจริง ง้อทุกวัน อ้อนวอนให้กลับมาเป็นครอบครัว ต่อจากนี้ก็ทำให้เหมือนปากที่ลั่นวาจาไว้ด้วย เลิกยุ่งสักที อยากให้ถึงขั้นหน้าที่พ่อก็จะไม่ให้ แฮชแท็กออกไปจากชีวิตได้แล้ว